อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเนาะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรพิเศษกันนะคะนะ <laughs> มา ดูผลนะสักนิดนึงนะคะเนาะ ที่เราคำนวณกันไปนะคะในวันที่สี่นะคะมีนาหกสี่นะคะเนาะ อ่ะผลที่เราคำนวณนะคะ แอดให้วิ่งเด่นแปดนะคะ ลองหกเนาะ อ่ะ ผลออกนะคะ ออกกันที่ หนึ่งแปดห้านะคะข้างล่าง เจ็ดหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ แอดให้วิ่งเด่นแปดลองหกนะคะ มาเข้าในโซน เด่นแปดนะคะเนาะ ถูกกันในชุดวิ่งเด่นนะคะ ของ หวยลาวพิเศษกันเนาะ อ่ะนะคะนะ อ่ะ วันนี้นะคะ มาดูในชุดคู่นะคะเนาะ ออกกันที่แปดห้านะคะแอดมีที่แปดหกนะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ เฉียดกันไป หนึ่งแต้มนะคะนะ <laughs> นะคะเสียดายมากๆเลยนะคะขออภัยจริงๆนะคะทำให้เพื่อนๆผิดหวังกันนะคะในชุดนี้เนาะ มา เราจะมาเดินกันต่อในวันที่ แปดมีนานะคะ กับหวยลาวพิเศษกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดกันก่อนนะคะเราค่อย อ่ะเหมือนกล้องเบี้ยวเนาะเนี่ย ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ อ่ะนะคะมาดูในชุดกันนะคะวันนี้เนาะ ชุดแรกกันเลยนะคะ อ่ะขยับนิดนึงนะคะอ่ะชุดแรกวันนี้นะคะ จะมีกันอยู่ที่ หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้านะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ และ หนึ่งหกนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เก้าสี่นะคะ เก้าห้านะคะ เก้าศูนย์นะคะ และ หนึ่งแปดนะคะ ต่อมานะคะ สี่ห้านะคะ สี่ศูนย์นะคะและ ห้าศูนย์นะคะ ห้าเจ็ดนะคะ และ เจ็ดสองนะคะ อ่ะ เพื่อนๆคิดว่าในโซนนี้ จะติดในชุดเลขศูนย์ไหมเนาะแอดคิดว่า เหมือนจะติดศูนย์อยู่นะคะเนาะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ ขอเพิ่มกันที่ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ ขอไปตกขอบกันนิดนึงเนาะ อ่ะวันนี้นะคะ แอดขอเพิ่มในโซนนี้นะคะเนาะ เอ๊ะทำไมสมุดมัน ไม่ตรงนะคะ อ่ะ ประมาณนี้กันเลยเนาะวันนี้ชุดวิ่งนะคะวิ่งเด่นของเราวันนี้นะคะจะเด่นกันอยู่ที่ อืม หก เจ็ด และแปดนะคะเนาะ อ่ะวันนี้ติดที่หกที่เจ็ดและที่แปดกันนะคะเนาะโซนนี้นะคะ อ่ะแอดขอเลือกกันเลยนะคะ เลือกติดกันอยู่ที่ เด่นเจ็ดนะคะ อ่ะลองแปดกันนะคะ เนาะเด่นเจ็ดลองแปดนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้ขอเพิ่มเลขอีกนิดนึงนะคะเนาะ ที่ แปดหก แปดสี่นะคะ อ่ะนะคะ มา เลือกกันเลยในชุดนี้นะคะเนาะ ขอเลือกกันอยู่ที่ แปดหกนะคะ แปดสี่นะคะ แปดหนึ่งนะคะ และ เจ็ดสองนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ชุดนะคะวันนี้เนาะ อ่า วันนี้แอดเลือกสี่ชุดนะคะกับฮานอยเอ้ยกับลาว สูตรพิเศษนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรารับชมฮานอยเอ้ยลาวสูตรที่หนึ่งกันต่อนะคะเนาะขออภัยพูดผิดพูดถูกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมลาวสูตรที่หนึ่งกันต่อนะคะ ขออภัยแอด stop วิดีโอไว้ ขออภัยจริงๆนะคะอ่ะสูตรหวยลาวนะคะสูตรที่หนึ่ง อ่ะแอดได้เขียนเสร็จแล้วมาดูอีกทีวิดีโอโดน stop นะคะขออภัย มาสูตรลาวที่หนึ่งในวันที่แปดมีนาหกสี่นะคะ เลขนะคะที่เราได้นะคะก็จะมีอยู่โซนสายเจ็ดนะคะก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะ ในโซนต่อมานะคะ อ่ะโซนสายแปดนะคะ จะมีกันอยู่ที่แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ อ่ะในโซนสายเก้านะคะจะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าหกนะคะเนาะ อ่ะแอดก็คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มา จะมาดูเลขวิ่งกันนะคะว่า ติดวิ่งในชุดนี้เลขอะไรบ้างนะคะ อ่ะโซนเลขวิ่งวันนี้นะคะติดกันอยู่ที่ หก เจ็ด แปดนะคะเนาะ อ่ะ ติดที่หกที่เจ็ดที่แปดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้กันเลยนะ เราจะมาเลือกกันในโซนนี้นะคะในเลขที่ติดก็คือ แปดนะคะ หกนะคะเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มเลขอีกหนึ่งตัวนะคะอีกสองตัวนะคะก็คือที่ หนึ่งเจ็ดกับ หนึ่งหกนะคะเนาะ อ่ะ เพิ่มสองชุดนี้นะคะนะ อ่ะแอดขอเพิ่มสองชุดนี้นะคะที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเนาะ อ่ะเด่นนะคะจะเด่นกันในโซนที่ แปด ลองหกกันนะคะ อ่ะชุดเลือกที่เราเลือกเลยนะคะชุดแรกแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เจ็ดสอง หนึ่งหก แปดหก แปดสี่ อ่ะ ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชุดนี้แอดขอเน้นนะคะกันอยู่ที่ แปดสี่ แปดหก เจ็ดสองนะคะ และ หนึ่งหกนะคะเนาะอ่ะนี่จะเป็นโซนของหวยลาวสูตรที่หนึ่งกันนะคะ อ่ะ คลิปเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้จะเป็นลาวพิเศษนะคะและนี่ก็จะมาเป็นลาวสูตรที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมลาวสูตรสองและสูตรสามกันต่อนะคะอ่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและกดกระดิ่ง ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะกดกระดิ่งเอาไว้นะคะจะมีคลิปย้อนหลังที่แอดคำนวณไว้นะคะ ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ส่วนท่านใดที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกับแอดต่อไปนะคะเนาะเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ในสูตรก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ในการคำนวณนะคะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะอ่ะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะเดี๋ยวไปเจอลาวสูตรสองและสูตรสามกันต่อขอขอบคุณค่ะ